เล่นเกม เกมบอย
บอยสเกล
เก้าเหงา
เหงาหงอย
หงอยไก่
ไก่บิน
ไปไก่แล้วเนี่ย
บินสูง สูงมาก
ไม่รู้
มันอยู่ไม่ได้
เฮ้ยอะไรมันอยู่ไม่ได้นะ
ทำไมมันหยุดได้
เอ้า
ได้
พูดเหมือนกันพูดเหมือนกัน
ไม่ได้พูดไม่ได้พูด
พูดแล้วพูดแล้ว
ไม่กดตรงกลางด้วยกด แม่งไม่ได้เรื่องแล้ว กูไม่พูดกูไม่พูดกูไม่พูดแล้ว
อ๋อ
แล้วก็เพิ่มจังหวะ
โอเค
เล่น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 ใครอยากเล่นใครอยากเล่น
เล่นเป็นไหมเล่นเป็นไหม
อันนี้เราก็บอกเพื่อนๆว่าเนี่ยเกมในเกมที่เราเล่นกันใน Puenlen เนี่ยก็สามารถเอามา
ไปดูกฎในคลิปกันก่อน
เอาไปใช้ตรงนี้ได้
เลยไปดูกฎในคลิปกันก่อน
เนี่ยคือแค่จะแบบว่า
เยอะเราอะพูดเยอะพูดไม่หยุดพูดไปเรื่อย
ไม่ใส่เลย
พูดทุกคำ
ผู้ดำเนินรายการเอาไปเลย
ไม่ใส่แม่งเลยบิน
ต้องตบด้วยเหรอ
เออ
น้ำเขียว
เขียวแดง
แดงเลือดหมู
หมูกรอบ
กรอบเกลียว กรอบเกลียวเขียวโปเต้ไง
กรอบเกลียวอะไร
กรอบเกลียว
คิดถึงกูด้วย
กรอบเกลียวบอกโอเคบอกโอเค
เกี่ยว เกี่ยวขึ้นเกี่ยวขึ้น
ในหัวกูกรอบรูปอะไรเงี้ยกูไปต่อแล้วไง
เริ่มเลย
งง
น้องแมว
ไม่ตรงจังหวะ
อะไรอะ
ไม่ตรงจังหวะ
พูดสิ
น้องแมว
แมวเหมียว
เมียวเหงา
เหงาโง่
โง่เง่า
เงาลาก
ลากไม้
ไม้สโหน
หนูไว้
ไว้ใจ
ใจร้าย
ร้ายร้าย
ร้ายจัง
ได้เหรอ
โอเคไม่โอเคก็ถึงก่อนตอนนี้
สโนไวท์
สโนไวท์ไง
ชอบชอบชอบ
สโนไวท์ไงตอนนี้เดี๋ยวขอเทียบภาพหน้าบอลตอนแรก ตอนเริ่มอัดกับตอนนี้เลย
แพลว่ายังโอเคอยู่นะ
ไปต่อ
ดูคนนู้นด้วยดูคนนู้นด้วย ดูข้างหนึ่งด้วย
ไหวเปล่า
โอเค
ร้ายกาจ
กาดสูง
สูงต่
ต่ำตม
ต้ม ต้มอะไรอ่ะ
ำไป
ต้มอะไร
ถามทำไม
หนึ่งแก้วหนึ่งแก้ว
อยากให้ทุกคนช่วยคิดต้มอะไรอ่ะ
ต้ม
ต้มอะไรอ่ะ
ต้มปัก
ต้มมาม่าอย่างเงี้ย
ยายลุง
ลุงป้า
ป้านะ
นะอา
อาเฮีย
เฮียโก
โกอเว
เอาเวออนไลน์ เอาออนไลน์
อะไรนะอะไรนะ
เอาออนไลน์
อะไรนะ
คืออะไรอ่ะ
เอาเวออนไลน์ไงก็ status ไง ก็เอาเวแล้วก็ออนไลน์ไง
เอาเวออนไลน์โอเค มึงคิดว่าไงมึงคิดว่าไงมึงคิดว่า
มันโอเคอยู่
หนึ่งสอง
เล่นเกม เกมบอย
บอยสเกล
เก้าเหงา
เหงาหงอย
หงอยไก่
ไก่บิน
ไปไก่แล้วเนี่ย
บินสูง
สูงมาก
ไม่รู้
หน่อยหน่อย
หน่อยไก่
เป็นหงอน
มันหงอนมันหงอน
หงอนให้มัน
มันหงอนมันหงอนปล่อยมาสักไกลเลย
โอเคเพื่อนๆตอนนี้เราเปลี่ยนจากคำว่าได้เป็น
เฮ้ย มีอะไร
ยังไม่เปลี่ยน
โหมดไงเปลี่ยนโหมด
เปลี่ยนโหมดจากคำว่าได้ ตอนนี้เรา
เฮ้ย
แทนที่เป็นคำต้องห้ามเราเป็นโหมดสุภาพ
เอาพูดคำหยาบครับพี่ชาย
ยัง ยัง
เริ่ม
ตาใครอ่ะ คะ
การพูดสุภาพนี่คือต้องมีหางเสียงตลอดปะ
ไม่จำเป็น
ไม่รู้
ขอแค่ไม่พูดคำหยาบก็พอใช่ไหมครับหรือว่า
กระโชกห้าผมอาจจะนับก็ได้
แต่ข้ออย่างนี้ดิฉันก็ไม่ไหวนะคะ
อยู่ที่บริบทครับ
ดิฉัน
อยู่ที่บริบทครับ
เคครับพี่ชายครับ
วิจารณญาณของคุณเลย
ครับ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 
หัวไม่แน่นแล้วครับ
เปลี่ยนเกมไงเปลี่ยนเกมแล้วผมไม่เล่น
ไม่
เกมที่ไม่ต้องใช้สมองแล้วอ่ะ
อยากเล่นอ่ะ
ได้เลยครับแล้วแต่คุณแพรวครับ
เมื่อกี้คุณแพรวไม่มีหางเสียงนะครับ
ผมให้อภัย
แต่ผมว่าสุภาพอยู่นะครับ
ผมให้อภัยครับ ผมให้อภัยครับ
นี่คุณหาเรื่องดิฉันเหรอคะ คุณ
อย่าให้เข้าสู่กระบวนการโหวต
การกล่าวร้ายคนอื่นถือว่าเป็นการกระทำที่ไม่สุภาพหรือเปล่าครับ
ไม่เป็นไรครับผมขี้เกียจเติมผ่านไปครับ
เป็นคำถามเฉยๆครับ เป็นคำถามเฉยๆครับท่านผู้ชม เห็นด้วยกับผมใช่ไหมครับ
ครับเกมถัดไป
ถ้าคุณดูคลิปนี้แล้วชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ผมขอปิดคลิปตรงนี้ไว้ก่อนเลย จะได้ไม่ต้อง
คุณอย่าตะโกนดิมารยาทมารยาท
คุณพูด
สุภาพหน่อย แม่เนอ
ดิฉัน
ฉันเพน
เพน ปากกา
คนอยากเล่นนี่คือไม่ผ่านมาเลยไม่ผ่านมาเลยฮะ น้
น้ำใจ
ใจรัก
รักใคร
ใครเอ่ย
เอ่ยชื่อ
ชื่อฉัน
ฉันข้าว
ข้าวสวย
สวยจัง
จังไร
ไรดี
ดีงาม
งามหยดย้อย
ย้อยหยด
หยดน้
น้ำตา
ตาซ้าย
ซ้ายขวา
ขวาล่าง
ล่างบน
บนโต๊ะ
โต๊ะไม้
ไม้ป่า
จะเล่นอย่างเดียว จะเล่นคนต่อไปอย่างเดียวคนเนี้ย
คุณดินพูดคุณดินพูดไม่สุภาพนะครับ
ไม่สุภาพ
คุณลินพูดไม่สุภาพนะครับ
สังเวยตัวเองเพื่อให้เกมได้
คุณดินพูดไม่สุภาพ
จังไร
ไรดี
เมื่อกี้
มันดูโจมตีคนอื่นเหรอครับ
คุณดินมีพูดคำว่าจังสระไอรอเรือด้วย ซึ่งก็ผมก็คิดว่าไม่สุภาพเหมือนกันนะครับ
กฎหมายมีผลย้อนหลังด้วยเหรอครับ
ที่นี่ประเทศไทยครับ ที่นี่ประเทศไทยครับ
คุณลินคุณต้องเปลี่ยนท่านั่งแล้วคุณจะสุภาพขึ้นเชื่อผม นี่เราซ้อมมาแล้วเนี่ยไปปุ๊บเนี่ยไม่มีหลุดเลย
อะไรอะครับ
ดิฉันว่ามันเร็วเกินไปหรือเปล่าคะ
ไฟแช็ก
เช็คกี้เช็คกี้แล้วแล้ว บอกไหวนะ
ดูดู Where are you?
Reindeer paws, out jumps good old Santa Claus. Down through the chimney with lots of toys, all for the little ones' Christmas joys. Ho, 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 who wouldn't go? Ho, ho.